สวัสดีค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะอยู่กับมิส chanida duangplee นะคะ ในห้องเรียนประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เราจะเรียน เราจะทำแบบฝึกหัดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านการดำรงชีวิตนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์นะคะ สมุดนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยเขียนวันที่นะคะ และก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ พอนักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ ว่าแบบฝึกหัดการเปลี่ยนแปลงด้านการดำรงชีวิต จากนั้นขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ พอขีดเส้นใต้2เส้นเสร็จนะคะ นักเรียนเขียนคำสั่งในบรรทัดต่อไปเลยค่ะ ให้นักเรียนเติมข้อมูลให้สมบูรณ์ และก็ขึ้นข้อ1เลยนะคะ ข้อ1ค่ะ ภาพคนพายเรือในอดีต มีข้อดีและข้อเสีย อย่างไรนะคะ นักเรียนไม่ต้องวาดรูปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปภาพประกอบให้เฉยๆนะคะ ให้นักเรียนขึ้นข้อดีเลยค่ะ เขียนข้อดีและก็ตอบตามความคิดของนักเรียนเลย ข้อดีของคนพายเรือในอดีต หรือการเดินทางในอดีตโดยใช้เรือเนี่ยนะคะ จากนั้นนะคะ ส่วนข้อเสียเนี่ยมิตรจะ เฉลยให้แล้วนะคะ นักเรียนก็เขียนเลยนะคะ ข้อเสีย ของการใช้เรือเนี่ยก็จะใช้เวลาเดินทางนานนะคะ ไม่เหมือนรถยนต์ในสมัยนี้ใช่ไหมคะ ข้อ2ค่ะ การเดินทางรถไฟฟ้าในปัจจุบัน ข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีมิตรตอบให้แล้วนะคะ ข้อดีเนี่ยนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะ ข้อดีคือสะดวกถึงที่หมายเร็ว ส่วนข้อเสียเนี่ยมิตรเว้นไว้ให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถาม ลงไปเลยนะคะ 3. การใช้ตะเกียงในอดีต ข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีนะคะ มิตรให้นักเรียนตอบเองนะคะ ส่วนข้อเสียเนี่ยการใช้ตะเกียงนะคะ ก็ต้องใช้น้ำมัน และการใช้น้ำมันเนี่ยเวลาที่เรา ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไปเดินชน ก็อาจจะทำให้น้ำมันเนี่ยหก แล้วก็เกิดเพลิงไหม้ได้นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ หลอดไฟในปัจจุบัน หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หลอดไฟในปัจจุบันเนี่ยมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร ให้นักเรียน มิดเว้นข้อดีไว้นะคะ ให้นักเรียนตอบได้เลยนะคะ ส่วนข้อเสียเนี่ยหลอดไฟในปัจจุบัน ก็เปลี่ยนจากอดีตใช้ตะเกียงใช่ไหมคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้มีการใช้ไฟฟ้าแล้วนะคะ ข้อเสียของการใช้หลอดไฟในปัจจุบันเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีค่า ต้องจ่ายค่าไฟที่ราคาแพงขึ้นนะคะ ถ้าเทียบกับตะเกียงในสมัยอดีตนะคะ วันนี้นะคะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนแค่ 4 ข้อเท่านั้นนะคะ ฝากให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้ก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ สวัสดีค่ะ